โอ้ เอาตายให้ดูดิ โอ้ยดูแมนเต็มเลย นี่นะ
ฝั่งเราก็มี default หมดอะ
พี่เราเดินออกไปดูดิ ได้เหรอ
ไม่ได้
ได้ที่ไหน กดตัวพี อืม เอามึงจะไฟเอ้ยเอ้ยมึงไอ้สัส เดี๋ยวอันนี้
ได้
โอ้ย โอ้ย นั่นไง เดี๋ยวสิลองกดตัวพีดิ
จริงวะ
เฮ้ย
กูฟังแล้วกู
สัตว์นี่สัตว์นี่สัตว์นี่เฮ้เอาไง ว้าว ว้าว
ที่ดีพอลองเปิดดู
ว้าวว้าว โอ้ เออ
แต่ที่เรา
เฮ้ย เฮ้ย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  สวย ไอ้สัส โดนหัวกู โอ้ โอ้ sniper สองตัวจะสู้ไงเนี่ย กูจะได้เล่น อุ้ยอีกแล้ว ว้า ว้า เย้ เอา เอา บอก ตึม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  เอาดิ ตึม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  ตึมตึมมาแล้วตึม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 ไปละไปละไปละ เดี๋ยวผมไปล้างแค้นให้ ไม่ต้องกลัว โอ้ย โอ้ย ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ หัวกู โนสไปไปไป ไอ้ตาย กดตัวพีกดตัวพีกดตัวพี ตามมาเนี่ย หลังแหกกูจะตายไปเนี่ย เฮ้ย เอา วะ สัตว์เอ้ย ว้าว นี่คือศพ5 บาท นี่คือศพ5 บาทสินะ
ใครอีกแล้ว
ละ นี่ไง bro <laughs> ยึด มึงจะยืนซ้อนกันโอ้มึง สบาย กูละ โอ้ย โอ้ โอ้ my ไม่เย็ด เฮ้ย ไอ้ควย เพื่อนกู ธนูไหม ฮะ วิ่งมารับเนี่ยวิ่งมารับเลยคนละลูกมา สมน้ำหน้ามึงไอ้ควาย สมน้ำหน้ามึงไอ้ควาย5 บาทมาแล้ว สมหน้ามึงไอ้ควาย โง่ ไอ้ควายเอ้ย ไอ้ควาย โอ้ยไอ้ควายเอ้ย โอ้ย น้องครับ โอ้ย ผมมาดิ เฮ้ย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  เฮ้ย เจี๊ย มึงจะเจี๊ยหาพ่อมึง นี่ เฮ้ยเก็บเลือดทำไมวะไม่ไม่ไม่ ไอ้